ช่องมุม หน้าห้องนะครับ เป็นพื้นที่ว่าง ก็ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ ตัวนี้เป็น โกโก้ อายุ1 เดือนแล้ว สั่งเม็ดงอกมา เอามาเพาะ ก็เพาะแบบหนาแน่นเลย เรามีพื้นที่น้อย อัตราการงอกก็ น่าจะ 80-90% มั้งครับ ก็มีต้นที่งอกมาแล้วก็ไม่โตก็มี งอกมาแล้วตายก็มี เนี่ย พวกนี้งอกแล้วก็ไม่โต เม็ดละ3 บาทเลยนะเนี่ย เม็ดละ3 บาทหรือ5 บาทวะ ประมาณนี้แหละ ลืมละ หลายเดือนแล้ว เริ่มลืมละ ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อต้นมันก็40 บาท 50 บาท ก็เพาะเองก็น่าจะประหยัด ก็ทำ หลังเลิกงานวันหยุดว่างๆก็เพาะเล่นไป ได้หยุดงานลางานกลับบ้านตอนไหนเราก็ค่อยเอา ต้นไม้ของเราไปปลูกนะครับ ก็ทำเกษตร ในวันหยุด อีก3 ปีมั้งโกโก้น่าจะได้ผล แต่ถ้าปลูกแล้วไม่ค่อยมีคนดูแลก็น่าจะประมาณ5 ปี ก็ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็คงเต็มสวนเอง <laughs> หวังว่าอย่างนั้น จะได้เกษียณอายุได้ ดีครับ